สวัสดีครับ ผมนายกันตพงศ์ ชินวงค์ ชั้นม.5/2 เลขที่ 1 จะมาอธิบายเรื่องคลื่นในเส้นเชือกหรือคลื่นตามขวาง ก่อนอื่นต้องมารู้จักคลื่นกันก่อน คลื่นคือการถ่ายโอนพลังงานจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยไม่ถ่ายโอนสสารไปด้วย คลื่นแบ่งออกเป็นสองประเภทหลัก คือ 1. คลื่นกล คลื่นกลต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น อากาศ น้ำ หรือเชือก 2. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องใช้ตัวกลาง เช่น แสง วิทยุ ไมโครเวฟ คลื่นกลเองยังแบ่งย่อยได้อีก เช่น คลื่นตามขวาง อนุภาคการสั่นตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น คลื่นตามยาว อนุภาคการสั่นไปทิศทางเดียวกับคลื่น จากคลิปเมื่อสักครู่สามารถเขียนเป็นภาพนี้ โดยจะอธิบายได้ว่า แนวสมดุล หรือเส้นที่แสดงตำแหน่งปกติของตัวกลางก่อนเกิดคลื่น สันคลื่น หรือจุดที่สูงที่สุดของคลื่นเมื่อเทียบกับตำแหน่งสมดุล ท้องคลื่น จุดที่ต่ำที่สุดของคลื่นเมื่อเทียบกับตำแหน่งสมดุล แอมพลิจูด หรือระยะจากแนวสมดุลไปยังสันคลื่นหรือท้องคลื่น บอกว่าคลื่นมีพลังมากหรือน้อย ยิ่งแอมพลิจูดสูง พลังงานของคลื่นยิ่งสูง ความยาวคลื่น ระยะทางระหว่างสันคลื่นถึงสันคลื่นถัดไป หรือท้องคลื่นถึงท้องคลื่นถัดไป สรุปคลื่นตามขวาง คลื่นตามขวางคือคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางสั่นในแนวตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น ตัวอย่างเช่น คลื่นในน้ำ หรือคลื่นที่เกิดจากการสะบัดเชือก ส่วนประกอบของคลื่นตามขวางได้แก่ สันคลื่น ท้องคลื่น ความยาวคลื่น และแอมพลิจูด คลื่นแบบนี้พบได้ทั้งในธรรมชาติและในชีวิตประจำวัน เช่น แสง หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบางชนิด